Yakuza Zero เป็นเกมใน action beat 'em up ที่เราสามารถหยิบอะไรมาฟาดฟันศัตรูได้โดยไม่ต้องคิดอะไร หรือว่าเราจะชกต่อยศัตรูได้โดยไม่ต้องคิดอะไรเช่นกัน และหลายๆคนนะครับก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาพระเอกคิริวคาซุมะของเรานะครับ ถามว่าคุ้นได้ยังไงปีที่แล้วดาเมดาเมกันทั้งปีเลยเนี่ยก็ไม่รู้
ダメよ、ダメなのよ。
ซึ่งเกมนี้นะครับก็ผมก็ได้เล่นเพราะไอ้ดาเมดาเน่เนี่ยแหละมันวางยาผมมาผมซื้อทุกภาคเลยอะแต่พอผมได้เล่นจริงๆแล้วยากุซ่ามันไม่ได้มีดีแค่ดาเมดาเน่กับมินิเกมอันมากมายในเกมนี้นะครับ เกมนี้มีดีทั้งเนื้อเรื่องแล้วก็ขวดสรุปเรื่องราวต่างๆนานาความสัมพันธ์ตัวละครโอ้ยสนุกไปหมดเลย เรื่องราวของ Yakuza Zero นะครับจะกล่าวถึง สอง ตัวละครนะครับก็คือคิริวคาซุมะกับโกโรมาจิมะนะครับที่คิริวคาซุมะเนี่ยโดนใส่ความนะครับว่าไปทำร้ายคนจนเสียชีวิตเขาเลยลาออกจากโทโจ clan นะครับส่วนโกโรมาจิมะนั้นเขาจะต้องรับภารกิจดูแล The Grand นะครับเป็นร้านคาบาเล่แล้วก็ host club นะครับเพื่อจะได้กลับไปอยู่แก๊งโทโจอีกครั้งนั่นเอง ซึ่งถ้ามองจริงๆแล้วนะครับยากุซ่าก็ไม่ใช่เกมที่ดูดีหรืออะไรต่างๆนานานะครับแต่สิ่งที่พิเศษของยากุซ่าเนี่ยก็คือเนื้อเรื่องนั่นเองซึ่งถ้าใครเป็นคนชอบหนังเจ้าพ่อมาเฟียหรือการหักเหลี่ยมโหดกันนะครับยากุซ่าเนี่ยจะแบบว่าให้คุณฟินแบบฟินโคตรๆกันเลยทีเดียวนะครับผมเนี่ยโคตรฟินเลย ซึ่งเราจะได้เห็นการทรยศหักหลังการห้ำหั่นกันทางธุรกิจกันอย่างแบบว่าโอ้โหตอนต่อตอนเลยอะและถ้าบวกกับ gameplay อันระห่ำนะครับ การ finish him ที่โคตรโหด การเตะต่อยที่โคตรมันฟรีสไตล์ในการต่อสู้มากๆนะครับ แต่ละตัวละครเนี่ยจะมีทักษะการต่อสู้ที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งโกโรมาจิมะนั้นจะเน้นเป็นการพลิกแพลงเป็นหลักนะครับ การใช้อาวุธประชิดในการต่อสู้ ส่วนคิริวจะใช้หมัดเพียวๆนะครับ แล้วมาพูดถึงฉากหลังนะครับ Yakuza Zero เราก็ยังอยู่ในเมืองคาบุโรโจนะครับ เมืองที่พระเอกคิริวของเราเนี่ยปกป้องมาทุกภาคทุกภาคเลยนะกับอีกเมืองหนึ่งนะครับโซเทนบุรินะครับก็คือเป็นเมืองโอซาก้านั่นเอง ฉากหลังสองเมืองนี้นะครับทำออกมาได้มีชีวิตชีวามากนะครับ เหมือนได้เดินอยู่ในญี่ปุ่นจริงๆเลย ผมไม่เคยเดินหรอกผมพูดเป็นงั้นแหละ ถ้าบวกกับมินิเกมที่โคตรมันมีความนุ่มลึกหลาย ๆ ภารกิจนะครับ มีความเฮฮาหลายภารกิจ แล้วก็มีมินิเกมมากมายดู เอ วี ร้องเพลงอาเตะต่อยผู้หญิงนะครับ มันสุด ๆ เลยหยุดไม่ได้แล้ว ถ้าฟังขนาดนี้แล้วคุณไม่รู้สึกอยากเล่น ผมก็ไม่รู้ว่าแต่ผมจะพูดยังไงแล้วนะ โอเคครับมาถึงข้อดีข้อเสียสำหรับเกม Yakuza Zero กันนะครับ ข้อดีข้อแรกนะครับ Yakuza Zero เป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องที่ดีที่สุดในซีรีส์ยากุซ่าเลยนะครับ ข้อดีที่สองนะครับ Yakuza Zero เนี่ยเป็นเกมแอคชั่นที่แบบว่าโอ้ยมันเท่สุดหยุดเล่นไม่ได้เลยนะครับ แบบเตะต่อยจับทุ่มนั้นถึงจะเตะเตะเตะต่อยก็ตามนะครับ แต่มันมันเป็นแบบผู้อยากเล่นซ้ำอีกเลยอ่ะ ข้อที่สามคือมินิเกมที่โคตรพ่อโคตรแม่เยอะเล่นไม่หยุดไม่หย่อนเล่นทั้งวันทั้งคืนก็ไม่หมดเล่นไปร้อยชั่วโมงก็ยังไม่เคลียร์เฮียอะไรวะเนี่ย ส่วนข้อเสียหลักๆของ Yakuza Zero คือฉากที่โคตรเล็กเล็กมากเลยโอ้เล็กกว่ากระเจียวอีก คือมึงเดินแค่แป๊บๆเดียวมันก็วนแล้วอ่ะ และอีกอย่างฉากนะครับ มันก็มีไว้ประดับนะ มีบางส่วนที่เข้าไม่ได้แล้วก็เข้าได้นะครับ ซึ่งแบบว่าส่วนที่เข้าได้เนี่ยมีน้อยกว่าส่วนที่เข้าไม่ได้เยอะเลยนะ ฉากหลอกเอาง่ายๆ แล้วที่สำคัญนะครับ ข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อ สอง ของเราก็คือเกมเนี่ยถ้าคุณไม่เก่งอังกฤษหรือไม่เก่งญี่ปุ่นเนี่ยมึงอย่าหวังว่ามึงจะ enjoy เลย quest มา quest มึงอ่านอย่างเดียวอ่ะมึงอ่านมึงต้องทำตามอ่ะมันไม่ได้บอกเหี้ยอะไรมึงเลย นี่แหละครับ Yakuza Zero ที่ผมได้มา recommend ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยหาซื้อได้เลยนะครับ ทุกแพลตฟอร์มนะครับ PlayStation นะฮะแล้วก็ Xbox นะครับ แล้วก็ Steam นั่นเองนะครับ Nintendo ไม่มีนะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณในการรับชมนะครับ